ภูธรหนองเรือครับ ชุดปฏิบัติการไซเบอร์วิลเลจ มาติดสติกเกอร์ แนะนำโครงการ ไซเบอร์วิลเลจครับ หมู่บ้านนำร่องบ้านนนคูน อันนี้ก็ทำการติดที่ศาลาการประเรียน ที่วัดสะทองบ้านนนคูนครับ เหตุผลก็คือชาวบ้าน มาเข้าวัดฟังธรรม มาปฏิบัติธรรม บ้านนี้มีทั้งคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นนะครับ มาเข้าวัด เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็สามารถสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse สภ.หนองเรือ Clubhouse บ้านนนคูนแฟนเพจไซเบอร์วิลเลจ หนองเรือ แฟนเพจไซเบอร์วิลเลจนนคูนครับสวัสดีครับนี่ชุดบริการไซเบอร์วิลเลจ สถานีตำรวจภูธรหนองเรือ มาติดสติกเกอร์แนะนำโครงการหมู่บ้านไซเบอร์วิลเลจ ซึ่งเราทำออกมาเป็น คิว อาร์ Code สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนสแกนเข้าได้เลยนะครับ Clubhouse โรงพักหนองเรือ Clubhouse บ้านนนคูน แฟนเพจไซเบอร์วิลเลจสภ.หนองเรือ แฟนเพจไซเบอร์วิลเลจบ้านนนคูน วันนี้มีพยานครับนายสัญญาใจกล้าผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบเอ็ดบ้านนนคูนผู้ใหญ่บ้านนม วันนี้ก็สบายๆครับ แนะนำโครงการสวัสดีครับ